คือลักษณะ การใช้อารมณ์ค่อนข้างจะเยอะในครั้งนี้ของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
มันทำให้
อืม
ความน่าเชื่อถือ
ครับ
ของคุณทักษิณเองเนี่ยลดลง
อืม
แล้วก็เป็นเหตุให้ คุณธนาธรจึงมั่นใจไง
ฮะ
ว่ายิ่งคุณทักษิณออกมา
พรรคประชาชนยิ่งมีโอกาส
ก็ ยิ่งแน่ใจเลย
อ๋อ
ว่าจะได้ที่นั่ง อบจ.ครั้งนี้แน่นอน
ฮะฮะ
นะเพราะว่าลักษณะสไตล์แบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่ชื่นชอบคือใคร
ครับ
คนที่ชื่นชอบก็คือฐานเสียงของเขา
อืม
อยู่แล้ว
ฮะ
คนที่สนับสนุนเขาอยู่แล้วแต่เขาไม่สามารถดึงคน
อ่า
ที่ไม่รู้จักเขาหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาชื่นชอบด้วยภาษาและโวหารแบบนี้ได้เลยเพราะมันมีแต่โวหารที่เสียดสีแก้แค้นข่มขู่
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นคนรุ่นใหม่พอฟังภาษาแบบนี้เนี่ย
อืม
แน่นอนว่าเขาก็ปฏิเสธนักการเมืองแบบทักษิณเนี่ยทำไมพูดแบบนี้นี่หรือเคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนอีกอารมณ์หนึ่งเนี่ย
อืม
ที่เขาใช้บ่อยคืออารมณ์กลัว
มีด้วยเหรอฮะ
อารมณ์ มีอารมณ์กลัว
อืม
อารมณ์กลัวเนี่ยก็คือว่าเขาสร้างภาพ อย่างเช่นว่าปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย เต็มไปด้วยปัญหาอาชญากรรม
ครับ
ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองให้คนเนี่ยกลัว call center เนี่ยก็ต้องจัดการ
อ่า call center อ่า อ่า ฮะ
แล้วก็คนที่จะจัดการได้ก็มีแต่นี่แหละพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
ก็จะใช้อารมณ์กลัวแบบนี้
อ
มาเป็นื
ม
กลยุทธ์ในการหาเสียง
ครับ
นั่นเอง